มันเป่าปีมันเป่าปี บอกว่ามันเดินขบวนด้วย ที่เดินเนี่ยอาจารย์นั่นท่าทางนะ มันร้อนไป ปล่อยขบวนทีๆมันก็โอเคนะ น่ารัก
อันนี้โรงเรียนวัดเมืองแล้ว ไม่ต้องยกเลยป้าย <laughs> ระบาดตอนที่ไม่มันไม่ต่อเนื่องเลยไม่มือแล้ว โอ้ย โอ้ ครับเดี๋ยวตอนเย็นพาไปดูบรรยากาศในงานนมัสการองค์หลวงพ่อพุทธธรกันต่อนะครับขอฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ